เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ท่านหัวหน้าส่วน ทุกท่านตลอดทั้งสื่อมวลชนนะครับ และก็ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ นะครับจังหวัดเชียงราย คณะกรรมาธิการการแรงงาน และก็ท่านที่ปรึกษานะครับ ผมในในนามของ คณะกรรมาธิการการแรงงาน สภาผู้แทนราษฎรนะครับ และที่ปรึกษานะครับเราก็ รู้สึกเป็นเกียรติและก็ขอบคุณทางจังหวัดเชียงรายซึ่งโดยมีท่านรองผู้ว่าท่านสุภาพันธ์มันเจริญท่านสสในพื้นที่สวัสดีครับ และก็หัวหน้าส่วนราชการ มาให้การต้อนรับและก็ ในการมาครั้งนี้ครับ ในส่วนของคณะกรรมการ
การแล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับผมเสียจำปาทองครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสัดส่วนเครือข่ายแรงงานนะครับ ก็เป็นรองประธานกรรมาธิการคนที่สามครับ
เออกราบเรียนท่านรองผู้ว่าการจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการครับ กระผมสนองเทพศรณรงค์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทยเขตเลือกตั้งที่หนึ่งครับ
ครับสวัสดี <coughs> สวัสดีท่านรองผู้ว่านะครับหัวหน้าฝ่ายราชการทุกท่านนะครับแล้วก็สสจังหวัดเชียงรายนะครับผมสาสวัสดิ์คุ้มคงครับสมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีพรรคก้าวไกลนะครับโฆษกคณะกรรมาธิการครับ
เรียนท่านประธานท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายแล้วก็ท่านสส ปิยรัตน์นะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับผมจรัสคุ้มไข่น้ำผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีเขตแปดพรรคก้าวไกลขอสวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ท่านประธานและก็รองผู้ว่าราชการ จังหวัดเชียงรายท่านสสเชียงรายและก็ หัวหน้า หน่วยราชการเชียงรายทุกท่านผม นิติวุฒิเป็นสน ที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการแรงงานครับ
สวัสดีครับท่านประธานครับแล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตลอดจนท่านสสจังหวัดเชียงราย แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนครับผมนายสามารถเจนชัยจิตวินิจที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการครับ
ครับกราบเรียนท่านรองผู้ว่าแล้วก็ท่านสสแล้วก็ หัวหน้าราชการทุกส่วนนะครับ ผมนายแสงชัยจิตบุญทวีสุขนะครับ ก็เป็นที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการนะครับ
กราบเรียนท่านรองผู้ว่าและประธานกรรมาธิการนะครับผมและสสประจำจังหวัดเชียงรายหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ผมนายรัชธร ชนากรที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการครับ
ครับสวัสดีครับผม ท่าน ประธานแล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายแล้วก็ท่านสส จังหวัดเชียงรายแล้วก็หน่วยราชการนะครับผม เป็นเชโลนิธิเมธีเศรษฐ์นะครับเป็น ที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการแรงงานครับ
ค่ะท่านรองผู้ว่าราชการนะคะ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ท่านสสปิยรัตน์นะคะ สมหญิงอรุณค่ะ ผู้บังคับบัญชากลุ่มงานคณะกรรมาธิการการแรงงานค่ะ สวัสดีค่ะนภัสสรอูทองค่ะ นิติกรชำนาญการค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะณัฐธิรามาฉายข้าราชการรัฐสภาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ท่านสส กล่าวอะไรสักนิดนะครับ
แต่ณวันนี้เนี่ยหลังจากที่โฮมได้ทำงานกับ เหล่าเสือทั้งหลายนะคะแต่ละหน่วยงานของทั้งแรงงานทั้งตำรวจรวมถึงทางสาธารณสุขเอง